สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับ aconztv กันเช่นเคยนะครับคลิปนี้โอ้โหเรียกว่าแบบมากันแบบดึกเลยนะตอนที่ผมบันทึกคลิปนี้อยู่อ่ะก็สี่ทุ่มยี่สิบแล้วนะเพื่อนๆนะครับเพราะว่าโอ้โหภารกิจแน่นตึ๊บจริงๆนะครับแล้วก็ขอต้อนรับอ่าสปอนเซอร์ อ่าน้องใหม่นะครับกับ Cooler Master นะครับที่ได้สนับสนุนตัว Joy Controller อ่าตัวรุ่น Storm Controller ตัวนี้นะครับที่เอาไว้ใช้ในการเล่นเกมทางฝั่ง พี ซี นะครับก็เรียกว่าตัว Joy Controller ของ Cooler Master ตัวนี้ผม request ไปทาง Cooler Master แบบโอ้โหแบบเร่งด่วนเลยนะพอดีว่ากะเอาไว้ว่าจะเอาตัว Joy Controller เนี่ยไปทำการทดสอบใช้งานในการเล่นตัวเกม TEKKEN 8 นะครับที่มีการเปิดตัวเป็นทางการแล้ววันนี้นะครับที่ BITEC นะครับซึ่งผมก็ไปมานะครับก็ตอนแรกประเมินไว้ว่าน่าจะมีทั้งสองแพลต สองแพลตฟอร์มใช่ไหมครับก็คือมีทั้งฝั่ง พี ซี แล้วก็ทางทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลแต่พอไปถึงหน้างานจริงๆอ้าวมีแต่ฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า อย่างเดียวนะครับก็เลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำการรีวิวกันในสตูของเรากันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้รีวิวในหลายๆมุมนะครับหลายๆรูปแบบของตัวเกมนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างกับตัว Joy Controller ของ Cooler Master รุ่นนี้นะครับโอเคในตัวงานนะครับวันนี้ก็เรียกว่าโอ้โหจัดเต็มจริงๆนะเพื่อนๆถ้าใครได้ไปนะครับช่วงเย็นเพราะว่าผมอยู่ถึงสักประมาณเกือบเกือบห้าโมงเย็นนะครับอยู่ไม่ได้ได้ถึงจนจบตัวงานนะครับแต่ว่าตัวบรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับได้มาตรฐานเลยนะครับเรียกว่ามีใช้สนามพื้นที่ของ Beat Active นะครับที่เป็นโซน ที่มีเครื่องเล่นหลากหลายนะครับให้ น้องๆหนูๆนะครับหรือว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยเข้าไปเล่นสนุกสนานกันได้อย่างเต็มที่นะครับเรียกว่ามีเกมกีฬาให้เล่นเนี่ยหลากหลายนะครับเอาแบบออกกำลังแบบจ๋าๆเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นเกมแนว วี อาร์ สุดล้ำมีให้เล่นแบบหลากหลายนะครับเพื่อนๆลองไปดูกันได้นะครับที่ BITEC นะครับ BITEC บางนา ก็ ในตัวงานเนี่ยก็มีให้เหล่าสาวกแนวเกม fighting นะครับกับการเล่นตัวเกม Tekken เนี่ยให้โอ้โหเล่นกันแบบ อย่างจัดเต็มนะครับมีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามา ต่อคิวเพื่อที่จะมาเล่นตัวเกม TEKKEN 8 เนี่ยในตัวงานนี้ค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าได้รับความสนใจ เหล่าจากเหล่าเกมเมอร์ในบ้านเราพอสมควรเลยนะครับกับตัวเกมแนว fighting ตัวนี้นะครับและเมื่อจบงานตัวนี้โอ้โหผมเองก็ไม่รอช้านะเพื่อนๆไปต่อเลย นะครับกับตัวการซื้อตัวแผ่นเกม Tekken ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะนำเอามาเล่นนะครับก็ขอ แกะกรีดซีลกันแบบ สดๆกันเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับมันแกะฝั่งไหนแล้วเนี่ยอ่า ลุ้นกันหน่อยนะเพื่อนๆผมก็เพิ่งแกะ Last Last of Us ไป Last of Us นี่แกะอย่างสวยเลย อ่า เหนียวมากเลยเพื่อนๆอ่ะ โอเค เรามาปลื้ดดูพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆอารมณ์ร่วมนะครับจินตนาการไปก็ได้นะครับว่าเรามาแกะซีลพร้อมกันกับ aconztv นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็แกะซีลประมาณสี่ทุ่มนะครับประมาณสี่ทุ่มก็คาดว่าเดี๋ยวจะรีบอัพคลิปอย่าง ทันที นะครับเพื่อนๆอย่างรวดเร็ว อืมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีนัดคุยกับ เพื่อนๆกันอีกนะครับคุณต่อนะครับจากอเมริกาเลยโอ้โห รอบนี้ผมแกะผิดทางไปหน่อยเพื่อนๆเละเลยอ่ะเละก็เละละ รีบรีบนะครับอืม โอ้โหแหม อืม Tekken แปด เวอร์ชันของ PlayStation ห้า นะครับอ่ะตัวเนี้ย ผมไปได้ที่ร้าน O Corner มานะครับ O Corner ที่มาบุญครองนะครับก็อ่า ก็ไปคุยกับเฮียหลอดนะครับได้มุมมองด้านวงการวิดีโอเกมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยอ่ามีโค้ดให้ด้วยใช่ไหมอ่ามีโค้ด นะมีโค้ดให้ด้วยเพื่อนๆนี่ภาษาไทยชัวร์ นะเห็นไหม อธิบายเป็นภาษาไทยเลยไม่ไม่เห็นนานแล้วนะเพื่อนๆแบบนี้ลักษณะแบบนี้ อ่าและนี่ก็หน้าตาตัวแผ่น ใหม่กิ้งเลยนะครับแต่เดี๋ยวเขาคงยังไม่ได้ install ในการติดตั้งหรอกนะแต่ว่าอ่าผมเองก็ได้ไปลองสัมผัสในตัวงานกันมาดูแล้วนะครับก็เรียกว่าโอ้โห จี๊ดจ๊าดนะครับจี๊ดจ๊าดเดี๋ยวก็คงจะได้ ดูว่ามือใหม่แบบผมเนี่ยที่ล้างลาวงการเกม fighting ไปเนี่ยมากกว่าสิบปีนะครับ พอมาจับตัวเกมไม่ว่าจะเป็น Street Fighter ภาคที่หกนะครับแล้วก็มาจับ Tekken แปด เนี่ยโอ้โหเรียกว่าข้าม หลายๆภาคมาเลยนะครับจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเล่นยากเล่นง่ายมากขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็คอยมาดูกันนะครับในตัววันต่อๆไปนะครับวันนี้ผมเองก็อาจจะต้องขอซ้อมนิดๆหน่อยๆก่อนนะเพื่อนๆเพราะยังไม่รู้ว่า ฝีมือผมเนี่ยจะอยู่ในระดับไหนนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อกันแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวมา add join เล่นกันได้นะครับและตัวชุด collector นะครับสำหรับนักสะสมเนี่ยในประเทศไทยถ้าคนไหนที่อยากจะไปดูตัวเป็นๆนะครับว่างานมันจะเนียบจะสวยขนาดไหนเพราะผมไปเห็นกับตามาแล้วนะครับที่ร้าน O Corner ต้องบอกว่างานแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็มีจำนวนที่ผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวเลยนะครับเพราะว่า ทางเฮลอดเนี่ยบอกให้เห็นเลยว่าตัวสแตมป์ข้างกล่องเนี่ยมีการ run number ตัวเลขไว้อยู่นะว่ามัน ทับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กล่องนะครับก็อาจจะมีจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากนะ
นี่คือ
นี่เฮียตัวที่แปดหกหนึ่ง
อ่า อ่า
นี่มีของอยู่ในนี้เลย
มีมีไอ้ที่ตัวที่แก่แล้วนะตัวที่เจ็ดสิบเอ็ด
อ่าอ่าตัวตัวตัวนี้ตัวโชว์ใช่ไหมฮะอ่า
อ่าตัวโชว์ตัวที่เจ็ดสิบเอ็ด
อืม
เราต้องดูด้านข้าง
อืม
เห็นนะ
ถือว่าเป็นชุดสะสมที่ถ้าใครที่เป็นแฟนเกม Tekken จะเป็นยุคเก่าหรือว่าเพิ่งมาเป็นแฟนๆนะครับถ้ามีกำลังทรัพย์หรือว่าอยากจะได้จริงๆนะครับที่ดูแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อทางบ้านนะก็จัดกันไปได้นะครับจัดกันไปได้เลยนะครับสำหรับนักสะสมชุด collector นะครับสำหรับในวันนี้ทางผมเองก็จะลาไปด้วยตัวบรรยากาศต่างๆในตัวงานเกม Tekken นะครับที่ได้เปิดตัวในประเทศไทยแล้วที่ BITEC บางนานะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ช่วงสองชั่วโมงที่ผ่านมาที่เหล่า เค โอ แอล Gamer หรือแม้คนที่ไปลองเล่นก็จะรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้น กดท่าง่ายขึ้น ทุกอย่างออกแบบออกมานะครับ เพื่อให้ผู้เล่นใหม่นะฮะได้รู้สึกว่า enjoy กับเกม Fighting ได้ง่ายขึ้นอีกนะครับ
ครับ ซึ่งโดยรวมแล้วนอกนอกจากจะมีระบบ heat แล้วเนี่ยอ่าการปรับ balance การปรับเปลี่ยนท่าหลาย ๆ ท่าจากภาคเจ็ดมาเป็นภาคแปดเนี่ยก็มีผลต่อทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่า ในแง่ของความยากง่ายที่